สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ผมไปเจอคลิปจากช่องดังนะครับที่มีผู้ติดตามมากกว่า ห้าแสน คน เขาบอกว่าใช้เพียงแค่ Pinbar ไปเกิดอยู่บน EMA Period เก้า ก็สามารถทำ RR ได้ถึง สอง เท่าทำกำไรได้ง่ายๆเลยนะครับ จะเป็นจริงหรือเป็นแค่การตลาดเดี๋ยววันนี้ผมจะไปพิสูจน์กันเริ่มจากลองไปดูคลิปวิดีโอนี้ของเขาก่อนนะครับหลังจากที่ผมดูแล้วนะครับระบบที่เขาสอนเนี่ยผมมองว่ามีปัญหาหลายอย่าง ปัญหาแรกก็คือเขาไม่บอกว่าระบบนี้ใช้กับสินค้าอะไร และ time frame เท่าไหร่ และอย่างที่ สอง คือไม่มี trend filter เลยนะครับ จะสังเกตว่าระบบเมื่อเกิด Pinbar ก็สามารถที่จะเข้า buy เข้า sell ได้ทันทีเลย ดังนั้น ถ้าเกิดว่าเกิดช่วง sideway เนี่ยผมมองว่ามีปัญหาอย่างแน่นอน และที่สำคัญคือ Pinbar ไม่ได้กำหนดมาด้วยนะครับว่าเป็น Pinbar หางยาวกี่เปอร์เซ็นต์ ดังนั้นนะครับผมเลยลองนำระบบนี้มาปรับใหม่ยกเครื่องใหม่และใส่รายละเอียดให้ชัดเจนมากขึ้น ให้เพื่อนๆสามารถทำตามได้ โดยผมไปทดสอบกับสินค้าคือทองคำ time frame สิบห้า นาที ใช้ตัว EMA สามร้อย เป็น filter trend และใช้ Pinbar ที่มี Shadow มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เกิดบน EMA เก้า เหมือนตามคลิปวิดีโอของเขาเลยนะครับ ส่วน RR ผมกำหนดให้เพียง หนึ่งจุดแปด เท่านั้นเองนะครับ เพื่อสามารถถึง ที พี ได้ง่ายขึ้น ผลทดสอบจริงนะครับ น่าสนใจมาก ๆ สามารถทำกำไรได้ สามร้อยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ในระยะเวลาเพียงแค่ สาม เดือนเท่านั้นเอง เหมือนเดิมคือเพื่อน ๆ ไม่ต้องเชื่อผมแต่ให้เชื่อในสถิติ เดี๋ยวเราลองไปดูผลทดสอบจริงกันก่อนนะครับ แล้วค่อยมาเจาะลึกถึงวิธีการเทรด และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆใน อี พี ถัดไปนะครับหรือเลือกรับฟรีเทคนิคได้ทาง ไลน์ แอท SharingTrade School ที่กำลังขึ้นอยู่ที่หน้าจอณตอนนี้ ถ้าพร้อมแล้ว let's go และนี่คือผลการเทรดนะครับ หลังจากได้ยกเครื่องใหม่ทั้งหมดกำหนดจุดเข้าออก time frame สินค้าที่ชัดเจนนะครับ โดยผมทำการทดสอบระบบนี้บนกราฟของทองคำ time frame สิบห้า นาที ตั้งแต่เดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบห้า จนถึงปัจจุบันก็คือเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบห้า ทั้งหมด สาม เดือนนะครับ บนกราฟของ Tickmill Broker เท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆใช้กราฟของโบรกเกอร์อื่นนะครับ ก็อาจจะได้ผลที่แตกต่างกันออกไปนะ ข้อดีของ Tickmill Broker ที่สังเกตได้ชัดเจนคือมีใบอนุญาต Tier หนึ่ง Forex ระดับโลกนะครับ และยังมีค่า spread บวกคอมมิชชั่นที่ต่ำมากๆนะครับ และถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเปิดบัญชีกับ Tickmill Broker ผ่านลิงก์ของ SharingTrade School ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ก็จะได้ส่วนลดพิเศษค่า spread บวกคอมมิชชั่นที่ต่ำกว่าปกติอีกนะครับ ดังนั้นเพื่อนๆท่านไหนสนใจเปิดบัญชีกับ Tickmill Broker ก็เชิญได้ที่ลิงก์ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะพอร์ตหลักๆของผมก็ใช้อยู่ที่ Tickmill Broker นี่แหละครับ มาดูนะครับว่า สาม เดือนเกิดอะไรขึ้นบ้างโหดจริงๆนะระบบนี้หลังจากที่เรานำมา apply แล้วนะครับ ทุนหมื่นเหรียญ risk per trade อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ RR ในวันนี้นะครับ โน้ตใหม่นะไม่ใช่ หนึ่งจุดห้า เท่า ผมขยายเป็น หนึ่งจุดแปด เท่านะครับ เพราะว่าในวิดีโอคลิปของทางฝรั่งเนี่ยนะครับเขาใช้ RR สอง เท่านะครับ แต่ผมมองแล้ว สอง เท่าเนี่ยสู้ หนึ่งจุดแปด ไม่ได้นะ Win rate อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ สาม เดือน turn ไป สามามร้อยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพื่อนๆต้องจดบันทึกระบบนี้เข้าพอร์ตดีๆเลยนะครับนำไปทดสอบทดลองกันดีๆ เทรดไปทั้งหมดนะครับ ทดสอบมาให้ ห้าสิบ ไม้นะครับ ชนะ สามสิบ แพ้ ยี่สิบ ไม้ Profit Factor สองจุดเจ็ด Maximum Drawdown ไม่สูงนะครับ อยู่ที่ สิบเก้าจุดแปดเจ็ด เท่านั้นเอง แลกกับ RR หนึ่งจุดแปด เท่า ผมถือว่าเป็นระบบที่มีแนวโน้ม growth สูงมากๆนะครับ เพื่อนๆลองไปทดสอบเองด้วยมือของเพื่อนๆเองนะครับ ไม่ต้องเชื่อผม ช่องนี้เน้นการปฏิบัติลงมือทำนะครับ ตรงนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นเอง ส่วนวิธีการเทรดและการเซตค่าต่างๆ เชิญชมต่อได้เลยครับ ถ้ามี เอ ไอ เทรดแทนคุณตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมระบบป้องกันการล้างพอร์ต คุณจะกล้าลองไหมครับ และนี่คือ เอ ไอ Forex Hunter เอ ไอ ที่อยู่ในตลาดจริงมายาวนานกว่า สาม ปี ทำกำไรต่อเนื่องมีความเสถียรบนความเสี่ยงที่ต่ำ ในระบบมี Stop Loss ทุกไม้และระบบ Auto Stop เมื่อพอร์ตแตะ Maximum Drawdown สามสิบเปอร์เซ็นต์ มีลูกค้าใช้งานจริงกว่า หนึ่งพัน ท่าน ทั้งในประเทศและทั่วโลก พัฒนาโดยทีมงานวิศวกรประสบการณ์มากกว่า สิบสี่ ปีในตลาด Forex ลูกค้าสามารถติดตั้ง robot trade ได้เอง หรือจะให้ทีมงานติดตั้งให้ก็ได้ครับ โปรโมชั่นพิเศษวันนี้จากราคาปกติ สองหมื่นสองพัน บาท เหลือเพียง หนึ่งหมื่นสามพัน บาท ยังไม่พอนะครับ สามารถผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สิบ เดือน ตกเดือนละเพียงแค่ หนึ่งพันสามร้อย บาทเท่านั้นเอง ทักมาวันนี้พิมพ์สนใจ เอ ไอ รับรายละเอียดและโปรโมชั่น หนึ่งหมื่นสามพัน บาททันทีครับ เอ ไอ Forex Hunter ปล่อยให้ระบบ เอ ไอ ทำเงินแทนคุณ ช่วงนี้สำคัญมากๆนะครับ เป็นการเซตตัว indicator ต่างๆนะ เดี๋ยววันนี้ผมจะใช้ indicator เพียงแค่ สอง ตัวเท่านั้นเองนะครับ ตัวแรกก็คือตัว EMA เอาไว้ filter trend ใหญ่นะครับ ก็คือจะใช้เป็นตัว EMA สามร้อย นะครับเพื่อนๆ อ่า short note กันดีๆ ส่วนตัวที่สองนะครับ ผมให้ ChatGPT เขียนขึ้นมานะครับ เขียนอะไรขึ้นมา ก็เขียนตามเงื่อนไขนะครับ ว่าถ้าเกิดว่าเกิด Pinbar บน EMA เก้า นะครับ ก็ให้ปรากฏลูกศรชี้ขึ้นชี้ลงนะ แบบนี้ เพื่อนๆ สามารถที่จะรับ indicator ตัวนี้ใช้กับ TradingView ได้ฟรีเลยนะครับ เพียงแค่เพื่อนๆ เปิดบัญชีกับ Tickmill Broker ผ่านลิงก์ของ SharingTrade School ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ฝากเงิน สองร้อย เหรียญก็จะได้ indicator ตัวนี้ไปใช้เลยนะครับ ไม่ต้องไปใส่ prompt ใน ChatGPT เองนะ และที่สำคัญคือยังได้ indicator ทุกตัวนะครับ ที่เคยทำระบบสอนในช่อง YouTube มานะครับ คุ้มมากๆเลย ใส่อะไรบ้างนะครับ EMA จริงๆแล้วสามารถ custom ได้ด้วยนะครับเช่นเพื่อนๆสามารถจะไปปรับเป็นเลขอะไรก็ได้นะครับ แต่ว่าผมเซตค่ามาแล้วนะครับ ให้เหมือนตัวต้นฉบับเลยนะครับ ก็คือเป็น EMA เก้า ส่วน Pinbar นะครับ ผมจะใช้หางยาว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือใส่เป็น ศูนย์จุดเจ็ด นั่นเอง ถ้าเกิดว่าเกิด Pinbar นะครับ เช่นตรงนี้ แล้วมันทับบนเส้น EMA เก้า นะ อันนี้เป็นแบบ bearish ถูกปะแล้วตัวเนี่ยหางนะครับ มันยาวเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของสัดส่วนทั้งหมดนะครับ มันก็จะชี้ลูกศรลง แต่ถ้าเกิดว่าอ่ะตรงนี้เป็น Pinbar เหมือนกันนะครับ แต่เป็นแบบ bullish เห็นไหมแท่งสีเขียว แล้วตัวหางเนี่ยนะครับมันเข้าเงื่อนไขที่เราเซตไว้ก็คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วทับอยู่บน EMA เก้า นะครับเส้นสีขาวนี่คือ EMA เก้า มันก็จะปรากฏตัว Pinbar แบบ bullish ลูกศรชี้ขึ้นแบบนี้เดี๋ยวลองไปดูนะครับว่าเราจะเอา indicator ตัวนี้นะครับไปใส่ strategy อย่างไรนะครับวิธีการเข้าเทรดง่ายมากๆนะครับเพื่อนๆกำไรโหดมากๆนะครับสามเดือนสามร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ไปรับชมต่อได้เลยครับมาถึงช่วงสาม step นะครับในการเทรดนะเพื่อนๆเทรดขาขึ้นเทรดอย่างไรนะครับทำตามนี้ได้เลยสามขั้นตอน หนึ่ง เพื่อนๆจะต้องใช้ในเรื่องของ EMA สามร้อย filter นะครับเส้นสีเขียวคือ EMA สามร้อย ดังนั้นแท่งเทียนนะครับที่ปิดอยู่เหนือ EMA สามร้อย นะครับตรงนี้จะเป็น step ที่หนึ่งก็คือเทรดหน้า buy ได้เปรียบนะครับขาขึ้นอย่างเดียวได้เปรียบมาถึง step ที่หนึ่งผ่านนะ step ที่สองถัดมานะครับง่ายเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆผมจะรอให้เกิดตัว Pinbar เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะบน EMA เก้า นะครับอันนี้คือตามคลิปที่ทางฝรั่งได้ทำไว้เลยนะฮะเราก็ทำตาม original เขานะครับแล้วผมทำการทดสอบมาแล้วด้วยที่สำคัญนะครับเชื่อได้เลยเกิดขึ้นแล้วนะครับเพื่อนๆตัว indicator นะที่ผมให้ ChatGPT เขียนให้นะครับตรงนี้ก็จะปรากฏชี้ขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราไม่ต้องไปวัดนะครับว่ามันเป็น Pinbar เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ให้เสียเวลานะครับใช้ indicator ช่วยตรงนี้คือ step ที่สองเรียบร้อยนะครับก็เช็คอีกทีนะครับว่ามันทับอยู่บน EMA เก้า นะครับเส้นสีขาวตรงนี้ตามเงื่อนไขชัดเจนเป๊ะ step ที่สองผ่านนะครับเจอแบบนี้แล้วง่ายสุดๆเห็นไหมเพื่อนๆไม่ต้องไปทำอะไรซับซ้อนตั้ง pending order ฟังอีกทีนะครับใน step ที่สามผมเน้นย้ำว่าให้ตั้ง pending order นะครับจุดตายมันอยู่ตรงนี้ครับเพื่อนๆหลายคนนะครับจะทำการเข้าเทรดเลยแต่นะครับผมทำการ optimization มาแล้วนะครับพบว่าการเข้าเทรดเลยนั้นไม่ work นะครับให้ทำการตั้ง pending order และมีเงื่อนไขเพิ่มเติมคือแท่งเทียนถัดไปนะครับจะต้อง match order ถ้าไม่ match order ให้ปิดการตั้ง order pending order นี้ทิ้งซะนะครับอ่ะลองมาดูอันนี้ match order นะครับก็คือเข้าได้แต่ถ้าเกิดว่าแท่งถัดไปตรงนี้ดันไม่แตะ buy stop นะครับ pending order เราให้ทำการ delete ทิ้งเพราะหลายครั้งที่มันไม่แตะแล้วอะไรครับมันไม่แตะปุ๊บมันลงเลยนะครับตรงนี้ผมทำการ optimize มาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้คือดอกจันสิบแปดล้านดวงนะครับระบบนี้เหมือนง่ายแต่มีความซับซ้อนนิดหน่อยนะฮะก็คือในช่วงจังหวะการเข้าออเดอร์นั่นเองแต่แบบนี้คือชิลนะครับผ่านตั้ง RR หนึ่งจุดแปด เท่านะครับและ stop loss ให้วางไว้ที่ low เผื่อ buffer นะครับตรงบริเวณ Pinbar นี้เลยนะ time frame สิบห้านาทีนะครับตรงนี้ก็ปิดออเดอร์ไปหนึ่งออเดอร์เห็นไหมเพื่อนๆง่ายไหมไปต่อนะครับเพื่อนไปต่อนะครับตรงนี้เกิดสัญญาณเป็นแบบอะไร bearish Pinbar นะครับไม่เข้าโอเคปะถ้าเข้าเป็นไงล่ะสวนเนี่ยนะครับคลิปของฝรั่งนะครับเจอแบบนี้เขาก็ให้เข้านะครับถ้าเข้าไปเป็นไงเพื่อนๆเรียบร้อยนะครับ เอส แอล เห็นปะการฟังเขามานะครับโดยไม่พิจารณาไตร่ตรองนะครับมันมีโทษมากกว่าเป็นประโยชน์อยากให้เพื่อนลองวิเคราะห์ฝึกวิเคราะห์เอานะครับอ่ะตรงนี้เป็นขาขึ้นอยู่ถูกไหมล่ะเราต้องเล่นหน้า buy นะเนี่ยเส้น EMA สามร้อย อยู่ด้านล่างแบบนี้นะครับแล้วมันมาเกิดอะไรเอ่ยเป็นรูปแบบของ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ Pinbar ทับอยู่บน EMA เก้า อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆก็ต้องทำการตั้งออเดอร์เป็น buy stop นะครับ เอส แอล วางไว้ด้านล่างนะครับและแท่งถัดไป ต้อง match นะครับ match เรียบร้อย เห็นป่ะเพื่อนๆถ้า match เรียบร้อยนะครับ RR หนึ่งจุดแปด เท่าก็ไม่ไกลเกินเอื้อมนะฮะ ปึ้ง เรียบร้อยนะครับ ไปต่อนะครับเพื่อนๆ เผื่อจะมีเคสอะไรให้เราได้ศึกษานะฮะ ขาลงนะครับก็จะต้องรอในทิศทางตรงข้ามนะครับ ก็คือรอลักษณะของตัว bearish Pinbar นะครับ ถ้าเกิดว่าเกิด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ bearish Pinbar เกิดขึ้นนะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะมาเปิด sell ได้นะครับ ก็ใช้เป็นการตั้ง sell stop เหมือนกัน อ่ะ แบบนี้เพื่อนๆสังเกตไหม ตรงนี้ชัดเจนนะครับว่าเกิดเป็นลูกศรชี้ลงนะครับ เป็นลักษณะของ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ Pinbar แบบขาลงนะครับ เพื่อนๆก็เช็คราคาปิดนิดนึงนะ ราคาปิดก็อยู่ต่ำกว่า EMA สามร้อย ด้วยนะครับ อันนี้ถูกต้อง ตั้ง sell stop นะครับ เอส แอล วางไว้ด้านบน RR หนึ่งจุดแปด เท่าแบบนี้นะครับเพื่อนๆ ต้องฟิลเตอร์ด้วยแท่งถัดไปเหมือนเดิมนะครับ อ่ะ ติดออเดอร์นะครับ แบบนี้ sell ติดแล้วนะครับ ก็ ที พี ไป เล่นง่ายๆแค่นี้เองครับเพื่อนๆ ตรงนี้มีการสวนเทรนได้ไหมนะครับ อ่า มี Pinbar แบบ bullish เกิดขึ้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆเข้าไปก็เป็นไงครับ ลงอยู่ดี เห็นปะเพราะอะไร ผมสอนให้ดูเทรนใหญ่นะครับ เทรนใหญ่นะ ก็คือ EMA สามร้อย เนี่ยนะครับ บ่งบอกว่าอะไรครับ โมเมนตัมด้านไหนได้เปรียบนะครับ แรงขายได้เปรียบอยู่นะครับ อย่าไปทะลึ่งซื้อ เห็นปะถ้าซื้อไปเป็นไง ขึ้นไปแค่นิดเดียวเองนะครับ แล้วก็โดนกระชากลงอยู่ดีนะครับ ถ้าในการเทรดจริงอาจจะเกิดสัญญาณแบบนี้ให้เพื่อนๆไขว้เขวลงแล้วนะครับ มาขึ้นอีก เพื่อนๆบางคนก็อาจจะปิดออเดอร์ sell นะครับ เพราะว่าเอ้ยมันเกิดแบบ bullish นี่หว่า งั้นเราปิด sell ก่อนดีกว่า แล้วเราเปิด buy แทน เรียบร้อยเลยนะครับ แทนที่จะได้กำไรกลายเป็นขาดทุน ซึ่งตรงนี้ก็เป็นจุดที่ผมเน้นย้ำนะครับว่าในคลิปของต้นฉบับนะฮะของฝรั่งเนี่ยเขาไม่ได้ชี้แจงให้ชัดเจน ไม่มีตัวฟิลเตอร์นั่นเองนะครับว่าควรจะเล่น buy หรือ sell นะครับเมื่อเกิด Pinbar นะถ้าเกิดว่าเจอสถานการณ์แบบนี้เพื่อนๆก็อาจจะสับสนได้นะครับตรงนี้ผมก็มาใส่เงื่อนไขให้มันชัดเจนเพิ่มมากขึ้น รวมถึงบวกตัว stat เพิ่มขึ้นให้ด้วยนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจนะครับในคลิปวิดีโอนี้มันง่ายมากๆนะครับเพื่อนๆ และเกิดว่าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าและถ้าเกิดว่านำไปทดสอบทดลองกับคู่เงินอื่นหรือ time frame อื่นนะครับแล้วได้ผลดีอย่างไรก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้กันด้วยนะครับข้อคิดปิดท้ายนะครับการที่เราดูคลิปนะครับศึกษาคลิปเยอะแต่ไม่ได้นำมาใช้ประโยชน์หรือมาวิเคราะห์ก่อนที่เราใช้งานจริงนะครับแบบนี้ก็อาจจะเป็นโทษมากกว่าเป็นประโยชน์นะครับผมอยากให้เพื่อนๆดูแล้วก็ทำการวิเคราะห์ก่อนด้วยนะครับเพราะว่าในยุคนี้นะครับสื่อมันล้นมากๆนะฮะเพื่อนๆอยากให้เพื่อนๆทำการพิจารณาให้ดีก่อนนะคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสนุกกว่านี้แน่นอนสวัสดีครับ